เผือกเป็นไงบ้างลูก
สวัสดีค่ะ
อาจ้ามาดูปลาปูในประชาย
โอ้โหเน่าเยอะนะ
วันนี้เรามาขุดเผือกแปลงกระชายนะคะ
เนี่ย ลำบากนะจ๊ะ
ในดงกระชายค่ะ
ไม่ให้ลูกกระชายก็ได้เอาทีหลังมึงก็จะปลูกในกระชายจ้า
ขุดที่เขาดินอำเภอท่าม่วงนะคะ ไม่เยอะประมาณไร่กว่าๆค่ะ
เพราะว่าอะไรวะ
เป็นผลพลอยได้นะคะ ปลูกกระชายแล้วก็เอาเผือกใส่
รถเขาผิดพากันเต้นเสยเนี่ย
ก็ขุดกระชายก่อนแล้วก็ ไปขุดเผือกก่อนแล้วขุดกระชายทีหลัง
แม่ไปหาแม่มึงเขียนฟังเขาบอกให้ แม่ไปอ่ะ กูอะไรมาเสย
เราคิด เราคิดว่าขนาดทางดีๆน้องเฟียบยังขับรถบนถนน
ได้ทั้งสองอย่าง ตอนนี้เผือกแพงก็ได้เผือกก่อน
รถทาง
แล้วกระชายก็รออีกสัก
เขา
3-4 เดือนค่อยขุด
บอกทางผิดนะใครว่าเขาแก่ แล้วก็ไปหัวเราะนะตัวเองผิดไปแล้ว
แล้วบัดนั้นผู้ใดเป็นคนเสนอว่าให้มาเส้นนี้
ก็รู้
เฒ่าแก่
เท่าแก่เอง
ว่าแก่เนาะเออเขาแก่ทั้งนั้นเลย
และเท่าแก่ลงมา 2-3 รอบแล้วไอ้ตรงเนี้ย
เนี่ยครับเจ๊แกครับ
ลงมาพ่อไปบนบ้านเขาอ่ะ
ไม่ใช่เฉพาะปลูกกล้วยนะครับเพราะว่า
โอ้เมื่อกี้นี่โดยเขาไม่ให้ผ่านด้วย
มันเป็นเศรษฐกิจพอเพียงครับเลี้ยงแพะก็มีครับนู่น
เขาบอก
ถ้าแกลองถ่ายไป
รถ
นู่นเลี้ยงแพะ
เลี้ยงแพะ
อันนั้นเขาก็เลี้ยงแพะ
สตาร์ทไม่ติดเดี๋ยวผม
แล้ว
แล้ว
ลงไปดัน
ก็เตรียมแปลง
ข้างๆนี่เขา
ก็ได้
ไว้จะปลูก
ก็ไถที่จะปลูกผักอีกค่ะ
แต่เจ้าของรถขึ้นไปขับ
เนี่ย
ไป
ไถที่ปลูกผักปลูกเผือกนี่แหละค่ะ
ทางนั้นเขาลงทางไปกับแทนที่จะเดี๋ยวผมถอยรถให้ครับ
จากล่อง
รถสตาร์ทไม่ติดนะ
แล้วก็อีตรงนั้นก็เป็นโรงแพะ
เล่าหลอนๆเลยจัน
โมโหบักอะไรบ่พอกลับมาซื้อขนมกินโมโหเมียอีกแล้ว
โมโหเรื่องเมียอีกเหรอ คือโมโหเมีย
ขอเงิน10 บาทเงินมึงไม่มีเลยติดตัวพะนะ
เออ แล้วเงินไปใช้บัดนี้ เงินเจ้าไหม
ที่มองไกลๆนั่นรถเจ๊เอ๋นะคะ
เงินเจ้าบัดนี้
ลูกสาวกำลังถอยรถลงมาเลยค่ะ
เพิ่นเก็บไว้เบิดเด้ คือกับพญาเดชตัวกัน
เอาขอไม่นำซ้ำเอาแล้วเงินมึงไปใส่หมดพะนะ
ขุดกันดีๆเด้อ
เลยศูนย์เลยติบัด
โมโหบักอะไรกับพอแห้งน่ะ
เป็นตาญาณเนาะโมโหนี่เนาะ
ดงกระชาย
โมโหเมียพอโมโหน้องเฟซนี่ได้ป่ะนี่
ก็อยากตีมึงซื่อๆนะเว้ย
หัวใหญ่ เหมือนกัน
ยานมึงขายหน้าคน
รถไปติดแถว
เฮ็ดบอกว่าบอกจะบอกนี้ มันก็จะบอกพ่อแน่เนาะ
รุนตัวขี่รถทาง ยางก็ติด
เดี๋ยวมื้อเจ้าก็ได้เห็นข่อยตีมันคนใจ
ตอนนี้กระชายถูกนะคะ เห็นเขาว่าโลละ20 บาทอะ ยังไม่ได้หักค่าจี้ค่าขุดนะคะ 20 บาทเนี่ย เผือกตรงนี้มัน2 ไร่กว่า แต่ว่า ดงกระชายประมาณ ไร่หนึ่งไร่กว่าๆดงกระชายเขาจะขุดดงกระชายก่อน ส่วนในที่ไม่มีกระชายนะเอาไว้ที่หลังเพราะว่าเนื้อยังน้อยอยู่ เนี่ยดงกระชาย เนี่ยจากร่องนี้ไปก็ไม่ใช่กระชายแล้วเผือกล้วน เผือกล้วนนี่เนื้อยังน้อยอยู่ เอาไว้ขุดทีหลังขุดดงกระชายก่อน เนี่ยเนื้อยังน้อยอยู่แหละค่ะแปลงนี้ แต่ว่าดูโคนต้นแล้วใหญ่เหมือนกันนะคะ เนี่ย เนื้อยังน้อยอยู่ แต่ถ้าดูโคนต้นก็ใหญ่เหมือนกัน ค่ะ แปลงนี้ก็เป็นตาเสือเหมือนกันค่ะ เผือกหน้านี้จะเป็นตาเสือเป็นแล้วแต่จะมากจะน้อย แปลงนี้ปลูกหลายรอบแล้วนะคะ ปลูกซ้ำบ่อย อันนี้ก็อยู่ใกล้ศาล ไม่ทราบว่าศาลชื่ออะไร ก็ขออนุญาตนะคะ อันนี้เป็นเสาธง อันนี้ศาล ขออนุญาตด้วยนะคะ วันนี้มาขุดเผือกค่ะ ขอใช้สถานที่คัดเผือกนะคะ ขอใช้สถานที่คัดเผือกหน่อยค่ะ อันนี้ก็ติดข้างคลองชลประทานเลยนะคะ น้ำแห้ง บนรถก็มีเผือกของแปลงตอนเช้านะคะ อันนี้เรามาขุดแปลงที่2ของวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ คลองชลประทานนะคะ มีน้ำอยู่ในคลอง นี่ค่ะคลองชลประทาน อ้าวรถส้มตำมาแล้ว จอดตรงนี้เลยค่ะ ส้มตำนี่ค่ะ นี่ก็ได้เนี่ยใกล้ๆ ส้มตำมาแล้วค่ะ ซื้อส้มตำหน่อย เอาส้มตำปู3รสเผ็ดน้อย
ค่ะส้มตำปูสามรสเผ็ดน้อย
แล้วก็มีไก่ย่างใช่ไหม
นี่ค่ะ
ส้มตำปูเผ็ดน้อย หนูสั่งอะไรลูก
ไก่ย่างค่ะ
ไก่ย่าง วันนี้เราเจอแม่ค้าเจ้าเก่าอีกแล้วนะคะ หนูเอาไก่ย่าง
ขอถุง
ไก่ย่างให้สุกหน่อยก็ได้ลูก
อุ่นได้นะคะ
นะ
อุ่นได้ค่ะ
นี่รสส้มตำ
อุ่นได้ก็คือต้องอุ่นเองใช่ไหม ค่ะ อุ่นกันใช่ไหมคะ
ส้มตำปู3รส
ที่จะมาหาหรือเปล่าเอ้ย
อันนี้ไก่ย่าง หนูแม่เอาเนื้อ เอาแต่เนื้อไม่เอาปีก
อยู่ไหน ถ้าเรือกินส้มตำไหม
ข้างหลังก็เป็นศาลเจ้านะคะ
แล้วส้มตำมันคืออะไร ตำอะไร
ค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ ช่วยกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็ช่วยดูเจ๊เอ๋เยอะๆนะคะ
ไก่ย่างเอาปีกเอาเนื้อ
ช่วยดูทุกๆคลิปด้วยนะคะ
ปีกกันเนื้อนะคะเท่ากัน ค่ะเท่ากันค่ะ10 บาทนะคะจ้า ปีก
ค่ะ สวัสดีนะคะ
หนึ่งสองสาม แล้วหนูเหรอสั่งหนูจะสั่งเดี๋ยวติ๊กจะมากินเลยติ๊กถึงท่าเรือหนูเอาคนสุดท้ายเลย
นี่ หนูเอาทั้งหมดกี่ไม้อะ
หกให้ติดคนละสองติ๊กจะมาด้วย
เออ คนละ2นี่ส้ม ใครกินปีกอะ
ก็เปลี่ยนบรรยากาศ
มีขนมจีนไหม
นี่ค่ะ
เอาขนมจีนด้วย
ส้มตำนะ เขารู้หรือเปล่าแม่
เขารู้เปล่าไม่รู้เขาอยู่ข้างใน เขากินอยู่เขาก็โทรอยู่นี่
แม่ค้าบีบแต่ได้ไหม อ๋อได้ค่ะ ไม่ต้องบีบหรอกตัวเขาก็มา เดี๋ยวเขาไม่เห็นเนาะ
ต้องตะโกน
ส้มตำ
<laughs>
ส้มตำมา เสียงเครื่องมันดังค่ะ
เสียงเครื่อง
หนูจะกินตำปูหอยแต่ว่าหนูเอาคนสุดท้ายรอให้เขามาก่อนเพราะว่าจะแฟนหนูจะตามมาแล้วก็จะเอาแบบสดร้อนเลยค่ะ